กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของวาวี Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้วาวีก็ไล่มาอยู่ หมู่บ้านนาน้อยอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มาทางเฮือนทางชานของสาวรจนากับอ้ายหวังเพิ่นหั้นแหละเนาะ ก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง คือว่ามาอีกบาดนี้ก็ทางเฮือนทางชานเพิ่นนี่ก็ ซ่อมแปลง ซ่อมแซมไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนหลังเก่าหั้นแหละแต่ว่าเพิ่นได้มุงหลัง กะชิกะหยังใหม่อีกโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปทางเฮือนทางชานเพิ่นเลยเนาะ
วันนี้ก็มาฮอด เรือนสาวรจนาเช่นเก่าเช่นเคยก่อนแรกอะสบายดีกันเนาะ
ดู สบายดีเนาะ
โดย
ไปดีอ้าย
วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
เนาะวันนี้ก็ได้มาอยู่ตรุมตาราง ลูกนอนแล้วบ่
นอนละอ้ายนอนเมื่อกี้นี่
โอ้
ลูกเพิ่นก็นอน
นอนเมื่อกี้นี้กินข้าวแล้วบ่ตอนเที่ยง
กินเลยกินข้าวเกลือนั่นแหละ
กิน
จำเกลือ
กินกับเกลืออีก
ข้าวเกลือ
แม่น
บัดอย่างอื่นก็กินบ่ได้เนาะ ยากแนวกินอีกคือว่าอะไร
ชิ้นแห้งชิ้นหยังก็ซื้อมาให้เพิ่นอยู่หากแต่ว่าเพิ่นกินบ่ได้เนาะพ่อบัว
แม่นเฮากินบ่ได้อ้ายนี่
แม่น อดไว้ก่อนเนาะกินได้ค่อยกินมัน
อดไว้ก่อนคลำไปก่อน จักเดือนเพิ่นให้คลำอยู่ทางนี้
โอ้หลายเดือนละชามชีเดือนพุ่นละอ้าย
3-4 เดือนเนาะ
จึงได้กินอาหารเชฟนั่น
โดย
อ๋อแบบนี้ก็ต้อง อดกิน
แม่น
ก็กินน้ำร้อนอยู่บ่แต่ละมื้อก็ได้
กิน
อ๋
ยังกินอยู่น้ำ
กลางคืนก็
อ
ร้อนกันเนาะ
ต้มกินเฮาก็ได้เทื่อหม้อหนึงช่องหม้อนี่แหละบ่ได้ขาดดอกน้ำร้อนนะ
อ๋อ ต้องต้มกินเรื่อยๆเนาะ
แม่นอ้าย
โดย
พอได้กิน
ให้ข้างในมันดีพุ่นละ
โดย ต้มกินคุมื้อคือว่า
โดย
มื้อมีอยู่บ่ว่ามื้อใดบ่ทำบ่ได้ต้มนี่บ่มีเด้เนาะ
บ่ได้มีนะอ้ายตอนเช้านี่ก็หม้อหนึงเฮากินนั่น
อ๋อ อ๋อ หม้อหนึ่งหมดแล้วบ่
เบิดเลยตอนเช้าเนาะ
หม้อหนึ่ง หม้อหนึ่งฮอดเที่ยงบัดตอนแลงก็ต้มต่อกินต่ออ๋อ เพิ่นก็กินแบบนั้นเนาะกินน้ำร้อน
โดย
คันบ่คันปะแล้วก็บ่ได้ละอ้ายข้างในมันบ่ดีนี่แหละ
คือว่า อ๋อ โดย เฮาก็กินหือกินยานำเนาะยาแก้ปวดหยังก็กินนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ได้ กินหือกินยาก็ ทำให้กินข้าวกินน้ำแซ่บอยู่เนาะ ก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดแล้วเพิ่นก็ได้
แม่นอ้าย
ก็ยังมีเหือมีแฮงขึ้นแล้วเนาะ
มาแต่ละบิดนั่นบ่มีแห้งบ่มีเลือดบ่มีช่างล่ะแม่น
ก็ บ่มีฮอดเลือดในมือเนาะ
ได้แม่เฒ่าเอาเงินให้นั่นแหละจึงได้กิน ยาชื่อยากิน
ซื้อยากินแล้วมีเหือมีแฮงขึ้นมาแล้ว
โดย กินแต่ไปคอยกินนั่นแหละเนาะก็พยายามไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็
แม่น
สิแข็งแรงขึ้นเองนั่นแหละ ให้มันมีเลือดเจ้าก็พยายามถ้าว่า กินก็มีก็ให้อยากให้ต้มกินนั่นแหละมันได้สดน้ำสดในหั้นนะเราสิได้แข็งแรงไว
แม่นอ้าย แม่น
ถ้าเรากินแต่ของแห้งๆหลายมันก็สิว่า ให้ร่างกายเรานี่บ่มีน้ำบ่มีนวลหั้นนะมันก็ แบบว่ามันก็แบบมันยากหั้นแหละเนาะมันก็บ่มีแบบว่าอิหยังนะกินแต่ของแห้งหั้นนะเพิ่นก็บ่อยากให้
แม่น โดย กินแต่ของแห้งมันบ่มีวิตามิน
แม่น
เนาะ
แม่นน่ะ
มัน
คือหมอแพทย์เพิ่นบอกหั้นแหละก็ให้กินน้ำส่วนหลายก็คันแม่นว่าได้ลูกอยู่โรงบาลก็เพิ่นสิต้มหั้นต้มนี่ให้กินเนาะ ส่วนหลายเขา
แม่น อาหารก็บ่ได้ผิดอีกอ้าย
แม่นเพราะว่าเพิ่นฉีดยาให้เด้คือแบบนี้เราก็ย้านคือว่าหั้นแหละมันก็
แม่น
โดย
ไกลโรงบอกโรงบาลแหน่
แม่นเป็นมาแล้วเพื่อสิไปหาหืดหาหมอก็เนาะ
ก็
แม่น
แม่น
ยาก
เงินคำก็แฮ่งบ่
ทางไป
เงิน
มีอ้าย
เงินคำก็บ่มีเราก็บ่มีอีกสิแล่นหาผู้ใดก็ยากคือว่าแหละ
แม่นเนาะ
อันนั้น
แล่นหาหมู่หมู่ก็บ่ให้เราบ่มีเพราะว่าเราแม่น
หมู่บ่อยากให้ปานใด
ถ้าเราบ่มีหยังให้เพิ่นบ่เห็นแนวได้แนวมีนำเราเนาะมันก็ยากคือว่านั่นแหละ ถ้าว่าเพิ่นเห็นสิ่งของว่าเออเรามีหั้นมีนี่มีงัวมีควายบ่มีหยังเนาะ ในตารางเรือนตารางชานนี่เพิ่นก็สิให้อยู่เนาะแบบนั้น
แม่น
โดยเนาะ
อันนี้เราบ่มีหยังเราแล่นหาเพิ่นก็ส่ำนั้นนั่นแหละ แล่นก็ได้แต่แล่นนั่นแหละ ก็เพิ่นก็บ่ให้หั้นแหละ คือว่าแหละมันก็ยากเราถ้าว่าเราบ่มีเงินในกระเป๋าเราเองมันยากหยังคือกัน
แม่น อันนั้นล่ะเฮาอะจึงอดเอา อยากแนวใดก็อดเอาเฮาก็ได้บ่ได้กินมาเล่นมาลอยได้อ้ายพัง
โอ้
แม่ย่านั่นแหละแม่ย่าบอกให้กินอย่ากินได้ลูกเอ้ย
แม่น
แม่นแล้วเราก็บ่มีหักไม้หักยามันกินพิษน่ะมันยากเนาะ
แม่น มันยากได้อ้าย
มันแก้คันมันแก้ทันก็ดีมันแก้บ่ทันนี่มันแย่
แม่น
คือว่าเนี่ยคลำไว้แหละดีแล้วที่สุดแหละ กันไว้ก่อน แต่ละคนก็คลำทุกคนแม่นบ่หรือว่าคลำแต่คนน้อยบ่ทุกคน
คู่คนอ้าย บ่แม่นหาเท่าเฮาผู้เดียว
คลำคู่คนบ่ซะ เออ
เพิ่นก็ คลำเอานี่แหละแต่ละคนก็ย้านเนาะ
ย้าน
แบบเราก็ คือว่าแหละมันย้านแบบ นี่แหละมันก็ไกลเมืองไกลนาแน่เราก็สิแล่นไปหาผู้ใด
อืม
เพื่อสิแล่นหัดครัวหัดครัวนี่ก็ยากคือว่าหั้นแหละ
แม่น
ก็ นี่แหละคลำไว้ก็ดีไปพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่หลังกะสีเพิ่นชื่อให้ใหม่นะ
อยู่เรือน
แม่นอ้ายตะปูแน่
เออ
ผัก
เนาะสี่แผ่นเนาะ
กระจาดแน่แม่น
ผักกาดแหน่โอ้
มันสิพอแน่แหละบัดนี้เนาะ
พอแล้วอ้าย
ถึงตอนใดเพิ่นสิมุงนี่ตอนแลงบ่
ตอนเย็นพุ่นละอ้ายแดด
เอ อกะว่าแดด
อ่อนพุ่นละอ้ายแม่น
อ่อนเนาะ เราขึ้นไปเหยียบเทิงหลังคาหลังหยังมันสิบ่ร้อนเนาะ
แม่นอ้าย
มันช่วงแดดๆนี่เราขึ้นไปนี่มันสิร้อนในหลังสี
แม่น
ว่าให้แดดอ่อนก่อน
คอย ขึ้นไปพี่น้องเอ้ย ทาง สาวรจนาเพิ่นก็ได้ผัวเจ้าไปใช้มื้อนี้
พาลูกไปเล่นเลยอีกจักหน่อยมันเอฟอ่ะ
โอ้พา
ยั่วไปเมื่อกี้นี่ก็ให้เช
อยู่กับไผเนาะ
ยั่วไปเด่นเนาะทางลูกเพิ่นก็
ลเชลอยู่แม่น
โดย
เราก็
เด็กน้อยแน่ก็สิแอบแน่
คนขี้ดื้อ แม่น
พอดีแบบว่ากับพวกขี้ดื้ออะไรพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นก็ได้แบบว่า
แม่น
คือว่าแอบเนาะเพราะว่า
มันก็ ยังน้อย
เพิ่นปะนมแล้วบ่เจ้าได้ลูกคนนี้หรือว่ายัง
ปะแหละอ้าย
อ๋อคิดว่ายังกินนมอยู่ดอกก็ยัง
เนาะ
บ่เลย เรามักแอบแบบนี้แหละอ้ายอีกจักหน่อยอ้ายบ่มี
อ๋อ
บ่ได้เวียกนำเฮา
อ๋
<laughs>
เลย
อก็แม่น
ให้เรายั่วไปก่อน
โดยเด็กตามภาษาเด็กน้อยคือว่าแหละเราก็บ่ได้ว่าหยังดอก
แม่น
ก็อยาก ให้มันอันนั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นก็ยั่วลูกเพิ่นไปเนาะมื้อนี้ก็ เพิ่นมาแต่หากินเนาะทางผัวเจ้าก็ได้
แม่นอ้าย
โอ
เพิ่นไปหากิน
้ ก็พอได้กิน
แย่ไข่มดแดงเนาะ
แต่ละมื้อนี่ กินข้าวกินน้ำกันหยังแต่ว่าคันว่าเราบ่ได้ไปหากิน
ใช้เกลืออย่างเดียวอ้าย
อ๋อ
กับเกลือเนาะ
แม่น
ลูกเต้าก็คือกันปั้นให้คนละปั้นคนละปั้น
บ่เด้เขาก็มีอาหารที่อ้ายซื้อมาให้นี่แหละ
บ่สมมุติว่ามันบ่มีอะนะสมมุติ
บ่มีก็
มัน
พอแล้วไปหากินตลอดเลย
อ๋อไป
แย่
ไป
หากิน
ไข่มดแน่ไปช่าง
หาเนาะ
อ
แน่หากระปอืมแน่
ปอมเนาะ
ม
กระปอมก็หลายอยู่ช่วงนี้เนาะ
พอได้
หลายอ้ายไผไหม้ป่าแหละออกแล้วฮะ
แม่น
โอ้ไป
กระปอมนะ
เฮาละกินบ่ได้เฮาแม่น
ก้านเอา กินกระป๋อมก็บ่ได้ คิดว่ากินได้
ได้มองเกลืออย่างเดียว
อืม
กินได้หมองเกลืออย่างเดียวพี่น้องเอ้ยก็ว่ากินกระไปกระป๋อมกินหยังได้คือหมู่นี่ก็ยังว่าสิมีแฮงแหน่น้อยหนึงเนาะ กินแต่เกลือนี่ก็ห่วย
โอ้
มันก็เมื่อยแน่
เมื่อยอ้ายเอ้ย เฮาจนเป็นรอยเฮา
มันก็ สู้เอาเดี๋ยวสักมื้อหนึ่งเราก็ได้กินได้
มื้อใด สิเข้าน้ำเกลือบัดนี้
มื้ออื่นมื้อแหละอ้ายเอ้ย
เออมื้ออื่นบ่
แม่น
ข้าวตอนเช้าบ่ให้ไปบอกเพิ่นบ่
บอกต้องบอกเรา
ไปบอกอยู่ไสนี่ไกลบ่บ่อนเพิ่นไปข้าวน้ำเกลือล่ะเฮือนแถว
บอกเนาะ
เฮือน
เฮือบ้านแถวนี้บ่หรือว่าแถวพุ
พุ่นเลยชิด
เพิ่นบ่
โอ้เฮาไป
ชุมพุ่นละ
เออบอกพุ่น
บอก
ค่ายทหารพุ่นละ
น่ะเพิ่นมาเข้าให้อยู่พี่เลยเออเนาะ
ก็ให้ผัวเจ้าเอาลูกทาแล้วคันก็
แม่นอ้าย
คันเจ้าเข้าบัดสิอุ้มลูกอุ้มเต้าเข็มหักอีก
สบายดีเด้อ
สบายดีเนาะทางบ่าวเวียงเพิ่น
ก็ยากสบายดี เลย
สบายดีทางน้อง
เข้ามานำหลัง
สบายดี
รจนานะ โดย ลูกชายนอนบ่ นอนเนาะ
นอนละอ้าย
ติดไม้ให้หน่อยนะ
จะนอน
เพิ่นไปซื้อมาแล้วสังกะสีเนาะ
แม่นอ้ายตะปูแน่ผัก
โอ้ ซื้อสังกะสีกับตะปู
กระจาดแน่
กับผ้ากระจาด โอ้สิมาใส่นี่บ่
ซื้อสังกะสี
แม่นอ้ายม้างตัวนี้ออก
ซื้อผ้ากระจาด
มางตัวนี้ออกเดี๋ยวใส่บางไหนอีกบัด
นะ
ใช่นี่แหละม้างออกนี่อันนี้พอดีมันกระเทินเลย
ลื้อออกแล้วก็
อ๋อ
ต้องลื้อตัวเก่านี่ออกแล้วก็ใช้ตัวใหม่เลย
มาไว้ อืม ເອົາຮອງໄວ້ເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ
โดย
ตัวเก่านี่ก็อัดพุ่นแหละยันคนชาติอีก
ອໍ ອັດທວນ.
แม่น
ทวนเบิ่งเทิงหั่นแม่นหั้นแหละยันฝนสะ
ตัวนี้ก็อัดอีกมางออกยานี่
ເອີ ຮື້ຕົວ ຮື້ຫຍ້າອອກ
แม่นอ่ะ
อ๋อ
ເອົາມາອັດທວນໄວ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍໄດ້
โดย ลูกเพิ่นนอนก็เลยได้ลงมานั่งอยู่นี่แน่
ແມ່ນປ່ຽນ
ปกติหั้นนั่งอยู่แต่หม้องเก่ามันเฮาขึ้นไปเทิงๆพุ่นก็เฮาร้อนเนาะ
ແມ່ນ
ฮ้อนแหละ
ແມ່ນ
มันร้อน
ປ່ຽນ ບັນຍາກາດເພິ່ນ ນຳແດ່
เพื่อนเพิ่นก็หลังคามันอยากต่ำแหน่เนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ໃຫ້ເພິ່ນຫັນໃຈໂລ່ງຄືວ່າແຫຼະ <laughs> ເພາະວ່າໄດ້ຫັນໃຈໂລ່ງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າໄດ້ສູບອາກາດທຳມະຊາດ ອະໄລ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
โดย พุ่นแหละแดดอ่อนยามแดงๆบ่เพิ่นเฮ็ดแต่เก่า
แม่นตอนเย็นพุ่นละจึงค่อยเฮ็ดค่อยทำนี่แหละ
อ๋อตอนเย็น
ອືມ
แม่น
อ๋อ
มันฮ้อนชายชีนี่แหละบ่เป็นขึ้นละฮ้อน
ອືມ
เพิ่นเอาอันผู้ขี้ดื้อนั่นไปเด่นบ่
แม่นยั่วไปพุ่นเลยเมื่อกี้นี่ก็ให้บ่แม่นง่าย
อ๋อ
เขาบอกให้ยั่วไปก่อนนี่จะน้อยเขามาถ่ายเนี่ยบ่ได้เวียกเขา
โดย โดย ว่าถ้าเพิ่นอยู่นี่แทบสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยเพิ่นแอบแฮงอะดิผู้น้อยน่ะ
แม่นอ้าย
ອືມ
ยั่วบ่ได้
ทางดินชักดินงอพุ่นละ
โดย
ອືມ
มันโดดยากแน่
ແມ່ນ
เฮ็ดอีกมื้อแลงน่าสิแล้วนะเนาะอันมุงนี่เนาะ
แม่นอ้าย
ตอนเย็นนี่น่าสิแล้วนี่จะสำเร็จพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่ก็ เราว่าอ้ายอุลินั่นว่าอย่าเพิ่งม้างได้วะ ม้างแล้วเขาว่าม้างชางชีตัวใหม่ก่อนเขาบ่พอก็ อันนั้นอีก ถ้า
โดย
ອືມ
อ้ายอีก
บัดอยู่หน้าน่ะเอาอันยังจะมุงหลังคาม
มุงชาชีเก่านี่แหละอ้ายอยากม้างตัวนี้แหละมุงอยู่นาพุ่น
อ๋อ สิเอาไปมุงหน้าบัด
ອືມ
แม่นอ้าย โตอยู่หน้าก็มันรั่วหมดเลย
ອືມ
โดย
ອືມ ເອົາຕົວ ໃດ ຕົວດີໆ ເຮົາກໍມາສັບໆກັນເນາະ
หน้าตะพุด
แม่นอ้าย
ເພາະວ່າບໍ່ໃຫ້ ຝົນຮຳ.
ตัวใดเป็นชายใดก็
เถียงนาก็ส่ำกันอยู่บ่กับส่ำเรือนนี่บ่
ช้ำนี่ละอ้าย
อ๋อ
แต่มันชุ่มกว่านี้
อ๋อแต่ว่าเฮ็ดสูง
ອືມ
แม่นอ้ายช้ำเฮือนนี่ป้านั่นแหละ
อ๋อระวังแต่เด็กน้อยตกหั้นแหละบัดไปอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
ແມ່ນ
สมมุติลูกบ่ดีคานได้เนาะ
ແມ່ນ ຕົກເປະ ໂອ້ຍ ເຈັບອີກແລ້ວ ເຈັບປວດຍ້ອນ.
บ่เจ็บบ่ชื่อที่ยันแขนหักแขนหยังหั้นแหละเด็กน้อย กินข้าวได้เจ้าน่ะ
กินเลยจ้ำเกลือกินนั่นแหละอ้าย
จ้ำเกลือ
แม่น
ผมบ่ได้ในกินช้ำมื้อนี้
บ่ได้แนวกินเราบ่ได้ไป
เหลือเนาะ
โอ
ก้านอ้ายเราเมื่อยมุงนี่เมื่อวานนี่แหละ
้ เราเฮ็ดนั่นวานนี้เลยบ่ได้ไปก้านเลย
แม่น
ไข่มดแดงก็กินบ่ได้เนาะ
บ่อ้ายเฮาบ่ได้ฉลักฉลิวกินนะย่านตาย้นี่นะ
โอ
ອ
ย้านเนาะ
ື
แม่นอ้าย
ມ
เป็นมาแล้วมันยากญาติพี่น้องบ่มีนี่
ທາງ ເພິ່ນກໍ ຈັກຊິແລ່ນໄປຫາ ໃຜເນາະ.
หนึ่งมาเจ้าของมันแฮ่งคนไกลถิ่นว่าซั่นซะ
แม่นอ้าย
คนต่างถิ่นนะ
อันนี้ก็จักเขาสิเบิ่งชำใด
ອືມ
มันโดดนั่นแหละ
แม่น
คือข้อยเว้าหั้นแหละแนวอยู่แนวกินแบบแนวหั้นนี่ก็สิ่งที่มันจำเป็นเราก็ มาบ่อยากอันนั้นเนาะว่า
ແມ່ນ
แม่น
ทุกคนผู้อื่นน่ะเพิ่นกินหยังเพิ่นก็กินได้เดะ
ແມ່ນ ແຕ່ ເຈົ້າ ນະແມ່ກິນບໍ່ ໄດ້.
แนวใดสมมุติว่า
คือปลานิลอ้ายชื่อมาให้มื้อนั้นเราบ่ได้ปั้นเฮาก็
โดย
เฮา เขาบ่ได้คลำเฮาไปคลำเฮาก็คิดใช้เฮานี่แหละมันยาก
อื
โดย
มคิด
ยามบ่มีกินแล้วก็มันยาก
ฟังเบิ่งคำว่าอ้ายได้ขึ้นมามื้ออื่น คำว่าอ้ายได้ขึ้นมาสิซื้อมาให้อยู่ปลานิลว่าแถวนี้คือสิบ่มีขาย
บ่มีเอาไปเบิ่ง
บ่มีอ้ายเมื่อวานนี่ก็
บ่มี
เนาะ
ไอโอลิไปถามบ่มี
ไปเบิ่งมีแต่ปลาดุก เพราะว่า
กินบ่ได้
บ่
ถามเบิ่ง
อีก
มื้อนั้น ข้อยเห็นปลาดุกบ่คือปลานิลอยู่หม้อง
ปลาดุก
ปลาดุกมีแต่ปลาดุก
บางเฮากินเพอนะ
เออปลาดุกเนาะเพิ่นเรียก
ปลาดุกนี่เจ้ากินบ่ได้เนาะ
บ่ได้บ่
บ่ได้อ้ายปลาดุกมัน
โดย ไก่ลำนี่กินได้อยู่บ่
กินได้ไก่ดำแม่ได้อ้ายเลือกอีก
ไก่ดำตัวแม่อีก
แม่น
คำตัวผู้นี่กินบ่ได้
ลำก็ต้องแบบ
บ่ได้
โอ้เนาะ ไก่ตัวแม่
โดย มันว่าเฮาสิบ่ฮู้อีติเนาะ
จากตัวใดตัวผู้ตัวแม่
สมมุติเขาขายนี่เป็นไก่อยู่สมมุติไก่บ้านเนาะ
เออ
เขาขายนี่บัดเฮาไปถามซื้อเฮาบ่จักได้เขาถอนขนมันออกเบิดได้
แม่นจากตัวใดดำจากตัวใดบ่ดำติ
<laughs>
มันเลยสิยากอีกเนาะยากแนวกินเจ้าสมมุติว่าสิซื้อ
อืม ก็บ่กล้ากิน
คือซื้อชิ้นหมูมาให้แล้วนี่สมมุติคือว่า แต่อันลูกเมียข้อยน่ะกินได้ชิ้นหมูชิ้นแห้งหมู เพิ่นบ่ได้คลำ
อีป้าเขาก็กินได้เนื้อหมูนั่นแหละ เฮา
แต่เจ้าบ่กล้ากิน
กินบ่ได้แม่น
ลูกเนาะเพิ่นก็บ่กล้ากินคือว่านั่นแหละ
โดย
บ่กล้ากินเนาะ
กินได้แต่บักเต้งยอดบักอึ ปลานิลปลาข้อเขียดหมดเท่านั้นกบ
อืม
อืม
คันมียามกบนั่นหา
อืม
กบนี่บ่มีได้ยามนี่ยอมคือกัน
แม่น ยอม
หาซื้อยาก
กะหน่อไม้หน่อไม้กินได้หน่อไม้กระชะนี่แหละ
บ่อยากมี คำยามฝนนี่มันสิหาซื้อง่าย
หน่อไม้ก็ชะมันแบบ
แม่น
หายากแหน่น้อยหนึ่ง
หน่อไม้กะซะหน่อไม้บงนะคำว่าหน่อไม้บงกินได้มันขาวเนาะ
แม่นหน่อไม้บงหน่อไม้ไร่ กินได้หมดหน่อไม้
หน่อไม้ไร่กินได้บ่
ได้อ้าย
โอ
เราเคย้กินเด้เรากินได้
อ๋อ ตัวใดเคยกินนะกล้ากิน
แม่น
ตัวใดบ่เคยกินแล้วเฮาบ่ห้านอ้ายย้านพิษนี่แหละ
ตัวใด อืม บ่แม่นว่าบ่อยากเนาะก็อยากอยู่แต่มันบ่กล้า
ก็ยังดีอยู่เนาะน้องรจนาแบบว่ามีอัน คนมาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยมาหยังแหละเพิ่นช่วยเพิ่นหยังแหละเพราะลูกเต้าเฮาบ่อดปานใดเนาะ
แม่นอ้ายคันบ่ได้พวกอ้ายช่วยก็เฮาหมดเฮาบ่มี
ก็ยังดี
อืม
ปัญญาเลี้ยงเขาอ้าย
โดย
คือปลากระป๋องนั่นน่ะอ้ายเอาเงินมาให้มื้อนั้น4แสน5แสนก็ชื่อเฮา
โดย
พวกอ้ายชื่อมาหมดแล้วก็เฮาชื่อ ขนาดเงิน10,000ก็มันยังยากเฮาจนได้ประหยัดใช้พุ่นละเฮาชื่อของก็อยากใช้ได้เฮาก็ได้
อืม แต่เก่าเนาะแต่
อืม
แม่นอ้าย
เก่า อดไว้ได้10,000ก็แม่นซื้อข้าวได้เนาะ
อดเอาได้อ้ายแม่น
สิซื้อกินแนวอื่นบัด ย้านข้าวบ่มีกินบัดนี้
แม่นอ้าย
ซื้อตัวหนึ่งก็วิตตัวหนึ่งคือว่านั่นแหละ เอาตัวจำเป็นก่อน
เคยที่ว่าอันใช้ชีวิตผ่านมาเนี่ยแบบว่าไปนอนบ้านอื่นเนี่ยไปนอนไปหาคอนี่ นอนจักมื้อ
เฮาบ่โอ้ลายมือละอ้ายเท่าได้เขา
จั งมาเฮือนนะ
อืม
ไปคอจนเท่าได้
นอนอยู่ไสแต่
อ๋อ
นอนอยู่ในวัดบางเทื่อก็นอนอยู่เฮือนผู้
อ๋อ
เออ
บ้านเขาต้องครอบคักแน่ได้อ้ายเอ้ย
อืม
แม่นแหละ
อ๋อไปครอบเจ้าหน้าที่
อืม
แม่น
ครอบในบ้านเพิ่น
ครอบได้
แล้วก็มันไปอันนอนนำวัดนั่งเทื่อกะ
นอนบัดก็ขอเข้าในบัดแหน่เพิ่นเนาะเพิ่นให้กินอยู่ในบัด
แม่นอ้าย จกเข้าในวัดนั่นแหละ
แต่ก็ จนอยู่ในหมู่บ้านนั่นมื้อเลยบ่จังคือว่าไปบ้านอื่นได้เลย
โอ้ไปบ่แม่นหมู่บ้านเดียวอ้ายไปสมมุตินี่อันนี้บ้านเฮานี่บ้านพุ่นบ้านพุ่นเลียนไปเรื่อยๆเลย
อื
โอ
ม
บ่แม่นว่าอยู่บ่อนเดียวอ้าย
้
ก็ไปขอไปตามหมู่บ้าน
คือว่าชุมเจ้าไปนี่บ่ได้อันจู่โจมมาไปหาขอตามตลาดน่ะไปนำหมู่บ้าน
ไปนำหมู่บ้านนั่นแหละ
อ๋อโดย
บ้านเขาติดกันเด้แถวบ้านนาคำบ้านหนองเป็นนี่ย่างไป
อืม
ติดต่อติดกันไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นอ้าย
ย่างไป
อาศัยย่าง บัดมานี่จังออกไปลัดรถนำทางบ่ โอ้
เห็นรถเขาแล้วก็ลัดเอาอ้ายบ่มีเงินล่ะ
อืม
ฟังเว้า
พี่น้องก็มาฮอดนี้ก็ บ่าววีก็สิขอจบคลิปลงพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเบิดซุหม้องซุบ่อนเนาะ